ประเด็นที่อยากหยิบมาคุยให้ฟังในวันนี้คือเรื่องของอุตสาหกรรมอาวุธและก็การป้องกันประเทศแน่นอนเป็นข่าวเป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจของ หลายคนมาพักหนึ่งแล้วนะครับในตลาดต่างประเทศมีการพูดถึงเรื่องนี้กันมากนะครับก็เป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกรายละเอียดให้ฟังนะครับอุตสาหกรรมอาวุธและก็อุตสาหกรรมการป้องกันประเทศกำลังเติบโตมากขึ้นหุ้นกลุ่มนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นและแนวโน้มของหุ้นกลุ่มนี้อุตสาหกรรมนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับวันนี้ผมเอาประเด็นนี้มาพูดคุยเจาะลึกให้ฟังกันนะครับ ผมหยิบข้อมูลจาก Financial Times มาเล่าให้ฟังนะครับเขาบอกว่ายอดคำสั่งซื้อ ของบริษัทป้องกันประเทศรายใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยกำลังแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับหลังจากเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนื่องจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ บอกว่ากลุ่มธุรกิจป้องกันประเทศรายใหญ่นะมีคำสั่งซื้ออาวุธจากรัฐบาลเพิ่มมากขึ้นนะครับการใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องกระตุ้นให้ผู้ลงทุนสนใจในหุ้นกลุ่มนี้อย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะ หุ้นในอุตสาหกรรมอาวุธและการป้องกันประเทศของยุโรปก็ปรับตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ รายจ่ายด้านการทหารในยุโรปต่อปีเนี่ยเพิ่มสูงสุดในรอบประมาณ สามสิบ ปีเลยนะครับของยุโรปเนื่องจากรัฐบาลยุโรปประกาศคำสั่งซื้อกระสุนและรถถังใหม่เพื่อเติมคลังเพื่อเติมเข้าคลังแสงของประเทศหลังจากบริจาคให้ไปกับประเทศยูเครนนะครับในเอเชียก็มีบริษัทอย่างเกาหลีใต้ของเกาหลีใต้เองนะครับฮองวาแอโรสเปซเนี่ยก็มีก็มียอดขายอาวุธเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนื่องจากมีคำสั่งซื้อออกมานะครับโดยเฉพาะจากประเทศยุโรปตะวันออกนะครับเกาหลีใต้ก็เป็นประเทศหนึ่งซึ่งเป็นประเทศผู้ขายผู้ขายอาวุธรายใหญ่อันดับเก้าของโลกเลยนะครับรวมถึงบริษัท Rheinmetall ผู้ผลิตรถถังของเยอรมนีนะครับก็ได้ประโยชน์จากการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในช่วงสงครามยูเครนนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นบนโลกเนี่ยผลักดันให้การใช้จ่ายด้านการทหารทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ ข้อมูลจากสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มนะครับเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายด้านการทหารทั่วโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะครับอยู่ที่ สองจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์เมื่อปีที่แล้วนะครับก็เรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายประจำปีที่เพิ่มสูงสุดในรอบ สิบห้า ปีเลยนะครับสงครามของรัสเซียกับยูเครนเนี่ยก็เป็นแรงกระตุ้นหลักให้มีการใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศของยุโรปแล้วก็ประเทศอื่นๆบนโลกมันเพิ่มขึ้นนะครับทีนี้เราลองมาดูรายประเทศเลยนะครับรายประเทศรายภูมิภาคเลยว่าแต่ละประเทศเนี่ยแต่ละภูมิภาคมีการใช้จ่ายด้านกลาโหมด้านอาวุธเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเริ่มที่รัสเซียครับรัสเซียเนี่ยเขาบอกว่ารัสเซียมีค่าใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าพัน ล้านดอลลาร์นะครับก็เป็นการเพิ่มขึ้นครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศเลยแม้จะมีการคาดการณ์ว่าตัวเลขดังกล่าวอาจจะต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับแต่เขาบอกว่าตัวเลขดังกล่าวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในช่วงที่รัสเซียผนวกไครเมียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศนะครับ เมื่อเทียบกับยูเครนประเทศยูเครนมีค่าใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศเพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สูงเป็นอันดับแปดของโลกเลยนะครับอย่างไรก็ตามแม้จะได้ความช่วยเหลือทางด้านทหารจากนานาชาติจากชาติตะวันตกนะครับแต่ค่าใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศของยูเครนก็ยังต่ำกว่ารัสเซียถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อปีที่แล้ว ขณะที่ในกลุ่มยุโรปนะครับ ในกลุ่มยุโรปโดยรวมในค่าใช้จ่ายในการป้องกันประเทศเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์นะครับ ก็แน่นอนนะ เนื่องจากสถานการณ์ของรัสเซียกับยูเครนเนี่ยทำให้เกิดทัศนคติต่อความมั่นคงของประเทศที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ มากันที่สหรัฐนะครับ สหรัฐเป็นประเทศที่มีการใช้จ่ายด้านการทหารมากที่สุดในโลกเลยนะครับ งบประมาณด้านการทหารเพิ่มขึ้นมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อปีที่แล้วนะครับ มาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์นะครับ เก้าแสนล้านเลยนะครับ ซึ่งคิดเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของงบการทหารทั่วโลกรวมกันเลยนะครับ ขณะที่จีนครับ จีนเป็นประเทศที่มีการใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศมากเป็นอันดับสองของโลกนะครับ ก็มีงบประมาณออกมาที่ สองแสนเก้าหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์นะครับ ที่จัดสรรให้แก่กองทัพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เรียกว่าเพิ่มขึ้นปีละ หกเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นการเพิ่มขึ้น อ่า เป็นการเพิ่มขึ้นในด้านค่าใช้จ่ายทางการทหารเนี่ย เป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า ติดต่อกันเลยนะครับ แน่นอนว่าจีนพอเพิ่มงบ ด้านกลาโหม งบทางด้านการทหารออกมา ประเทศเพื่อนบ้านของจีนเองก็มีการเพิ่มขึ้นมาด้วยเช่นกัน ญี่ปุ่นนะครับ มีค่าใช้จ่ายด้านกลาโหมเนี่ย ด้านการป้องกันประเทศเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ ขณะที่ไต้หวันเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ อินเดียนะครับ มีค่าใช้จ่ายด้านกลาโหมสูงสุดเป็นอันดับสี่ของโลกนะครับ เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์นะครับ มากันที่ตะวันออกกลางครับ ตะวันออกกลางนี่เป็นภูมิภาคที่ดุเดือดประเทศหนึ่งเลยนะครับ ที่มีการสู้รบตลอดเวลา มีความขัดแย้งตลอดเวลา ค่าใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศของภูมิภาคตะวันออกกลางเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองแสน ล้านดอลลาร์นะครับ เป็นอัตราการเติบโตต่อปีสูงสุดในรอบ สิบ ปีเลยนะครับ แน่นอนว่าประเทศที่มีการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเนี่ยได้แก่ซาอุดิอาระเบีย ตุรกี แล้วก็อิสราเอล อิสราเอลเนี่ยหลังจากที่กลุ่มฮามาสโจมตีอิสราเอลเมื่อปีที่แล้วเนี่ยงบด้านกลาโหมด้านการใช้จ่ายด้านกลาโหมเพิ่มขึ้น สี่จุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ต่อเดือน ก็เรียกว่าเพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัวเลยนะครับสำหรับอิสราเอล อิหร่านครับ อิหร่านเป็นประเทศที่มีการใช้จ่ายด้านการทหารใหญ่เป็นอันดับสี่ในภูมิภาคตะวันออกกลาง งบประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ก็ถูกจัดสรรให้กับกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่า หลายภูมิภาคมีการ ใช้จ่ายด้านกลาโหมเพิ่มขึ้นในลาตินอเมริกาเองก็มีนะครับ อย่างสาธารณรัฐโดมินิกันนะครับ ก็รัฐบาลก็ใช้จ่ายด้านกลาโหมเพื่อรับมือกับกลุ่มอาชญากร ตรงนี้เองนะครับ สถาบันวิจัยนานาชาติของสต็อกโฮล์มเขาก็บอกเขาก็บอกว่าหลายประเทศเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องความแข็งแกร่งทางทหารเลยนะครับ เพราะเพื่อเพื่อเป็นการรับมือกับความเสี่ยงไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ เอาล่ะ ทีนี้ผมเล่าให้ฟังว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีการใช้จ่ายด้านกลาโหมเพิ่มมากขึ้นอย่างไร แน่นอนฮะ เมื่อมีการใช้จ่ายด้านกลาโหมมากขึ้น มีคำสั่งซื้ออาวุธมากขึ้น กลุ่มที่ได้ประโยชน์ก็คือบริษัทผลิตอาวุธนั่นเอง ทีนี้เรามาดูฮะบริษัทผู้ผลิตอาวุธต่างๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแน่นอนฮะเขาโกยรายได้มหาศาลจากคำสั่งซื้อและก็งบประมาณของรัฐบาลที่มากขนาดนี้เลยนะครับ บริษัทการบินอวกาศและการป้องกันประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยเขาก็เตรียมโกยรายได้มหาศาลสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในอีกสามปีข้างหน้าเลยนะครับเนื่องจากได้ประโยชน์จากคำสั่งซื้ออาวุธใหม่ของรัฐบาล จากการวิเคราะห์ข้อมูลของ Vertical Research Partner หรือเขาบอกว่าบริษัทรับเหมาด้านการป้องกันประเทศชั้นนำสิบห้าแห่งเนี่ยจะมีกระแสเงินสดอิสระประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็เพิ่มขึ้นสองเท่าจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะครับ คาดว่าบริษัทรับเหมา ผู้ผลิตอาวุธด้านการป้องกันประเทศรายใหญ่ ห้า อันดับแรกของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะสร้างกระแสเงินสดได้ สองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็เติบโต สอง เท่าเลยนะครับ ในยุโรปเองเนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง บี เอ อี System บริษัท Rheinmetall ของเยอรมัน แล้วก็ Saab ของสวีเดนเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากสัญญาฉบับใหม่สำหรับการผลิตกระสุนแล้วก็ขีปนาวุธนะครับ คาดว่าจะเห็นกระแสเงินสดรวมกันเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการผ่านร่างกฎหมายเพื่อช่วยเหลือให้แก่ประเทศยูเครนไต้หวันแล้วก็อิสราเอลนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยงบประมาณของสหรัฐมีการจัดสรรเงินประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ให้กับผู้ผลิตอาวุธนะครับ โดยบริษัทป้องกันประเทศยักษ์ใหญ่ ห้า แห่งของสหรัฐนะครับ Big Five ของสหรัฐนะครับ บริษัทผู้ผลิตอาวุธ ห้า แห่งนะครับ หนึ่ง Lockheed Martin สอง อาร์ ที เอ็กซ์ บริษัทที่สามคือ Northrop Grumman บริษัท Boeing และบริษัทสุดท้ายคือบริษัท General Dynamics นั่นเองนะครับ ในสหราชอาณาจักรกระทรวงกลาโหมก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณเนี่ย เจ็ดพันหกร้อย ล้านปอนด์นะ เพื่อให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนด้วยเช่นกันในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา เราเห็นนะ บริษัทผู้ผลิตอาวุธเตรียมโกยรายได้มหาศาลเลย มีเงินจากคำสั่งซื้ออาวุธใหม่ขึ้นมา ทีนี้แล้วหุ้นกลุ่มนี้จะเป็นยังไง ทีนี้มาพูดถึงมาดูถึงหุ้นของอุตสาหกรรมกลุ่มนี้กันบ้าง อันนี้น่าสนใจเลยนะครับ หุ้นของกลุ่มผู้ผลิตอาวุธเนี่ย มันพุ่งสูงขึ้น แล้วก็อยู่ในความสนใจของนักลงทุนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ จนถึงขนาดที่ว่าในยุโรปผู้จัดการกองทุนและบรรดาผู้บริหารสินทรัพย์ต่างๆ เริ่มมองว่าหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเนี่ยจะเป็นหุ้นที่ลงทุนแบบยั่งยืนได้หรือเปล่าเนี่ยก็มองกันขนาดนี้เลยนะครับมาดูกัน Financial Times เขาบอกว่าหุ้นของกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้น บรรดาผู้จัดการกองทุนก็กำลังถกเถียงกันว่าการลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้จะสามารถเป็นการลงทุนที่ยั่งยืนได้หรือไม่ กองทุนเพื่อการลงทุนยั่งยืนของยุโรปหรือ อี เอส จี เนี่ยมีการลงทุนในหุ้นอุตสาหกรรมป้องกันประเทศมากกว่า สอง เท่าเลยนะครับนับตั้งแต่รัสเซียรุกรานยูเครน เนื่องจากผู้กำหนดนโยบายกำลังผลักดันถึงความจำเป็นในการมีฐานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่แข็งแกร่งนะครับมองไปถึงนโยบายในการวางอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเลยนะครับในปัจจุบันประมาณหนึ่งในสามของกองทุนในยุโรปและสห ในปัจจุบันประมาณหนึ่งในสามของกองทุนในยุโรปแล้วก็ในสหราชอาณาจักรที่มุ่งเน้นด้านสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็ธรรมาภิบาลหรือ อี เอส จี เนี่ยมีการลงทุนในกลุ่ม sector นี้นะ sector อุตสาหกรรมป้องกันประเทศเนี่ย เพิ่มขึ้นอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด พันล้านยูโรนะครับเมื่อเทียบกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในไตรมาสหนึ่งอยู่ที่ สามจุดสอง พันล้านยูโรก็เรียกว่าเพิ่มขึ้นมาเกือบเท่าตัวเลยนะครับ ราคาหุ้นของบริษัทด้านการป้องกันประเทศพุ่งสูงขึ้นนับตั้งแต่รัสเซียโจมตียูเครนอย่างเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการลงทุนของ Legal and General Investment Management เขาบอกว่าการสู้รบในยูเครนก่อให้เกิดการถกเถียงว่าบริษัทผู้ผลิตอาวุธเนี่ยถือเป็นการลงทุนแบบ อี เอส จี ได้หรือไม่นะครับเขาบอกว่า แม้ว่าการลงทุนในอาวุธเนี่ยที่สร้างความขัดแย้งอย่างเช่นระเบิดลูกปลายหรือทุ่นระเบิดเนี่ยตามที่กำหนดไว้ในสนธิสัญญาระหว่างประเทศจะถูกห้ามและเป็นที่ทราบกันดีในอุตสาหกรรมการจัดการสินทรัพย์นะครับว่าลงทุนในกลุ่มนี้ไม่ได้แต่เขาบอกว่า การป้องกันประเทศเนี่ยเริ่มถูกมองว่าเป็นการลงทุนที่ยั่งยืนหรือเปล่านะครับบริษัทต่างๆยังคงต้องทำการประเมินเป็นรายบริษัทนะครับเพราะว่าแม้ว่าจะผลิตอาวุธแล้วส่งออกแต่ก็ต้องดูว่า ผลิตอาวุธแล้วขายไปให้ใครส่งออกไปให้ใครนะครับต้องมาประเมินกันอีกทีนะครับว่ามันเข้าข่าย อี เอส จี หรือเปล่า ในการวิเคราะห์ของ Morningstar เขาแสดงให้เห็นว่ากองทุน อี เอส จี ของยุโรปที่ถือหุ้นมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลงทุนในบริษัทอวกาศและการป้องกันประเทศเพิ่มขึ้น สอง เท่าจาก ยี่สิบสอง กองทุนเป็น หกสิบหก กองทุนในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา เขายกตัวอย่างกองทุน อี ที เอฟ ของ บี เอ็น พี Paribas เนี่ยรวมถึงกองทุน อี ที เอฟ Easy ซี เอ ซี สี่สิบ อี จี เอส เนี่ยเขาก็ถือหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมการบินและการป้องกันประเทศมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์การลงทุนของยุโรปเขาบอกว่าหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยเคยเป็นกลุ่มที่มองว่ามันไม่ใช่ อี เอส จี นะแต่ความคิดของนักลงทุนเริ่มเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็เริ่มเปิดกว้างกับการลงทุนในกลุ่มนี้มากขึ้นมันอาจจะเพราะสองเหตุผลนะว่าหนึ่งกลัวตกรถกับสองเขามองว่ากลุ่มนี้เริ่มเริ่มจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานของประเทศในยุโรปกันแล้วนะครับมุมมองเขาเปลี่ยนไปนะครับ เขาบอกว่า ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ European Aerospace and Defense เนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปด เท่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หุ้นของบริษัทรับเหมาผู้ผลิตชั้นนำด้านอาวุธเนี่ยพุ่งสูงขึ้นการถือครองในกองทุนรวมด้านการป้องกันประเทศของกองทุน อี ที เอฟ เพิ่มขึ้นมากกว่า สาม เท่าจาก ห้าจุดแปด พันล้านดอลลาร์ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ในเดือนกรกฎาคมปี หกเจ็ด ล่าสุดเลยนะครับเรียกว่าโอ้โหเพิ่มขึ้นหลายเท่าเลยนะครับออกมานะครับในสหรัฐเองนะครับกองทุน อี ซี เอส เนี่ยก็มีการไปลงทุนในอุตสาหกรรมการบินอวกาศและการป้องกันประเทศเพิ่มขึ้นนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านยูโรนะครับในไตรมาสที่สองของปี หกเจ็ด นะครับจากระดับประมาณ เจ็ดร้อย เจ็ดสิบเก้า ล้านยูโรในไตรมาสสองก็เรียกว่าเพิ่มขึ้นเลยทั้งในยุโรปและสหรัฐนะครับก็ยกตัวอย่างกองทุนอย่าง iShares อี จี เอส Aware ของ BlackRock นะครับซึ่งเป็นกองทุน อี จี เอส ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยกองทุนนี้ลงทุนในบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านการป้องกันประเทศด้วยนะครับมีมีมีหุ้นอย่าง อาร์ ที เอ็กซ์ Northrop Grumman นะครับเขาบอกว่าทั้งสองบริษัทเนี่ยก็ได้รับประโยชน์จากการสั่งซื้ออาวุธของกลาโหมรวมถึงขีปนาวุธแล้วก็จรวดมอเตอร์นะครับมอเตอร์จรวดขออภัยอ่านะฮะ ตรงนี้เองมันก็เกิดข้อถกเถียงว่าในยุโรปเนี่ยกองทุนบางประเทศเขาก็มองการลงทุนในบริษัทผู้ผลิตอาวุธหรือการป้องกันประเทศเนี่ย มันมันเป็น อี เอส จี หรือเปล่านะครับเขาบอกว่าความเสี่ยงจากการลงทุนในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเนี่ยมันมองความเสี่ยงได้สองทางว่าหนึ่งหุ้นที่คุณถืออยู่เนี่ยขายให้กับกองทัพที่เอาไปสู้รบแล้วทำให้เกิดความเสียหายหรือเปล่าถ้าตรงนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมันก็จะเป็นความเสี่ยงที่สูงมากสำหรับเรื่องของ อี เอส จี นั่นเองนะครับผมเรื่องของธรรมาภิบาลนั่นเอง เอ่อเขาทิ้งท้ายตรงนี้นะครับเขาบอกว่าแน่นอนว่าเราจะเห็นว่าอุตสาหกรรมของผู้ผลิตอาวุธด้านการป้องกันประเทศเติบโตขึ้นหุ้นปรับตัวสูงขึ้นนักลงทุนให้ความสนใจแต่เขาก็บอกว่า แม้ว่าค่าใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศจะยังคงดีในช่วงไม่ในช่วงไม่กี่ปีข้างหน้าจากนี้นะครับแต่การเพิ่มขึ้นของคำสั่งซื้อเมื่อเร็วๆนี้มีแนวโน้มที่จะลดลงโดยเฉพาะเมื่อสงครามในยูเครนสิ้นสุดลงเขาบอกว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเนี่ยเป็นธุรกิจที่มันมีวัฏจักรเหมือนกันนะเขาบอกว่าความต้องการเรื่องอาวุธเนี่ยมันมีวัฏจักรอยู่ประมาณสิบปีนะครับความต้องการด้านอาวุธที่ใช้ในการป้องกันประเทศมันมีวัฏจักรอยู่ประมาณสิบปี เมื่อการเมืองและการประเมินความปลอดภัยมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยความต้องการด้านการป้องกันประเทศก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นกันนะครับ อ่านี่คือเรื่องของอุตสาหกรรมอาวุธอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่เรามาคุยให้ฟังกันนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรมีการเติบโตยังไงจากความมั่นคงจากความไม่มั่นคงในเชิงภูมิรัฐศาสตร์จากการสู้รบในสงครามในภูมิภาคต่างๆทำให้รัฐบาล ต้องการอาวุธเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทำให้หุ้นของบริษัทผู้ผลิตอาวุธมันเติบโตเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง